เอาใส่จากถุงดิ
ใครเป็นยูทูบเบอร์นะไม่ต้อง
เอาใส่ถุงเลยค่ะ
ใส่เป็นถุงเลยค่ะเพราะว่าหลายคนจ้ะ
พูดถึง ใครเป็นถุงค่ะ ถุง20 20
ถุง
ถุงละแก้วถุงละซาวค่ะ
จักบาท ถุงละ20 บาทอันนี้คือ 20เนาะ
จ้ะ ค่ะอันนี้คือ
ข้าวเม่า
แก้วหนึ่ง
ข้าวเม่านะคะ
แก้วหนึ่ง
อ๋อขายเป็นแก้ว
น้องมิยุ
20 ค่
นั่นเองนะฮะ
กิซื้อข้าวเม่าอีกแล้วนะคะแก้วละ20
ะ
บาทนะคะ
ขายเป็นแก้วค่ะ
แก้วละ 20 บาท
ข้าวเม่ามาจากร้อยเอ็ดสารคามนะคะ
เห็นบอกว่าลุงชอบกินนะคะ น้องมิยุกิก็เลยซื้อให้ลุงนะคะเนาะ
อือหือ ป้าไทยบ้านสะใจเลยขอปั้นหนึ่งให้สองติ๊บใหญ่เลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แม่ค้าแม่ค้าถ้าเดินมาระวังหมาบ้างนะ
ติดตามให้แม่ดาแฟมิ
รอบหน้าต้องซื้อสัก
แม่ค้าถ้าเดินมาระวังหมาบ้างนะคะ
ลี่ด้วย
รอบหน้าต้องซื้อสัก10
ค่ะ
ถุง
อุ้ยซื้อเยอะกินไม่หมดน้องมิยุกิ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
ไม่เราถ้าทานด้วยกันไง ถ้าทานด้วยกันแซ่บเนาะค่ะเนาะพี่เฟื่อง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
ถ้ากินคนเดียวไม่หมด
สวัสดีค่ะ
คือบ่เหมาให้มันเหมิดโลดจ้า ซื้อซอยให้มันเหมิดจะเป็นหยัง
กี่แก้วเหลืออีกกี่แก้ว
จ้าเหลืออยู่นี่ก็สิประมาณ4แก้ว
มีไว้แล้วแม่
อีก80 บาทซื้อซอยใส่มันเหมิดเด้อค่ะ
เอาจ้าจ้าจ้า เอามาหมดเลยจ้ะ
ใช่กรอบ
จ้า
อีก4แก้ว
จ้ะเอามาหมดเลยจ้ะ
ค่ะ
80 บาท
จ้า
ถ้วยพวก
เหลือก็แถมเลย
จ้าใช่
สวยนะละสวยนะอัน
นี่นะฮะคุณมิยุกิ
คุณลุงบ่อยู่บ่ค่ะ
ของกินลุงเหรอ
เฮ็ดงานอยู่นะตอนนี้คุณมิยุกิก็เหมาหมดเลยนะฮะ
จ้า
ป้าเขาบอกให้ช่วยซื้อนะคะ
ข้าวเม่านะครับ ช่วยป้าซื้อนะฮะ
ตัวอย่างเดียว อันนี้
อันนี้ขายอยู่ที่ไหนปกติครับ
คนขายอยู่ร้อยเอ็ดนะคะ
อ้าวเหรอ
ค่ะ
แล้วมาพักอยู่แถวไหนฮะ
หอพักอยู่บ้านดุงค่ะ
จำปาดง
บ้านดุง
บ้านดุง
บันดุง
อำเภอบ้านดุง
อำเภอบ้านดุง
ค่ะ
หนูนี่ถึงเครื่องละ
ตอนเช้าทำเสร็จเขาค่อยมาส่งเรา
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะมีรถมาส่ง
เส้นขนมจีนถึงเครื่องละของหนู
ค่ะ มีรถมาส่ง
อ๋อ
กินกันได้
ค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้ทอน20 บาท เอาฟัง 50
เอาไป ใช้อันนั้นย่างเอาไปรุ่นกินน้ำ
ใครอยากกินหยิบเลยนะคะพี่
จ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ไปแล้วค่ะ
น้องนิกกี้ตื่นแล้วเดินระวังเนเด้อ
ขอให้รวยขอให้รวยนะ
กินยังภาษา
เอาเลยค่ะกินเลยค่ะ
มา
หยิบกินเลยค่ะแม่
ตรงนะตำพริกอ่ะ
เดี๋ยวละเอาเลย
กินข้าวเมาเนาะ
ค่ะใครอยากกินหยิบเลยค่ะ
นี่นะฮะหน้าตาของข้าวเม่านะครับ
แต่ว่าขายหน่อยอยู่20 บาท
โอ้น่ากินนะเนี่ยดูมะพร้าวอ่อนนะฮะ
เนาะ
เอาไว้ให้ลุงถุงหนึ่ง
เอาเลยค่ะไว้ให้ลุงกินอันไหนก็ได้หนูซื้อ หยิบเลยค่ะ
แถวบ้านเรา20 กว่าบาทเยอะ
หยิบโหลดหยิบโหลดฮะ
ไว้ให้ลุง
ภาษาบ้างเลยนะคะ
โอเค